ร่วมเดินทางไปกับประวัติศาสตร์ 400 ปี มุ่งหน้าสู่เมืองมรดกโลก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ใน One Day trip กับ Grand Pearl Cruise คลิปนี้เรารวมตัวกันตอนเช้าที่ River City นะครับ ออกเดินทางด้วยรถบัส ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ จะเข้าสู่เขตพระนครศรีอยุธยา ไกด์ก็จะคอยแนะนำเรื่องราวตลอดการเดินทางนะครับ เราเริ่มต้นกันที่วัดมหาธาตุกับเศียรพระพุทธรูปในรากโพธิ์ซึ่งเป็นที่โด่งดัง จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของอยุธยา ที่นี่ยังเคยเป็นอารามหลวง และเป็นที่พำนักของพระสังฆราชในช่วงต้นของอยุธยา เราจะมีเวลาในการสำรวจแล้วก็เดินเยี่ยมชมรอบๆไปนะครับ จากนั้นเราก็จะเดินทางไปที่ต่อไป เข้าสู่วัดพระศรีสรรเพชญ์วัดที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในบริเวณพระราชวังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นอกจากได้มาขอพรแล้ว เรายังมีเวลาได้เดินสำรวจสถานที่ที่เคยเป็นพระราชวังหลวง ต้นสมัยอยุธยา สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของราชสำนักในอดีต เราจะได้มีเวลาในการเดินสำรวจที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ในเขตนี้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ และประวัติศาสตร์มากมายที่ยังคงหาคำตอบอย่างเจดีย์3องค์ ที่ว่ากันว่าบรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้า และกษัตริย์อีก 2 พระองค์ จากนั้นเราจะเดินทางกันต่อในที่ถัดไปนะครับด้วยรถบัสได้สัมผัสบรรยากาศรอบๆของอยุธยา และเข้าสู่วัดโลกยสุธารามจะพบกับพระนอนองค์มหึมา อันเงียบสงบแต่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระพุทธศิลปะ เชื่อกันว่าสร้างในช่วงกลางยุคอยุธยา และติดอันดับพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จากนั้นเราก็จะเดินทางกลับไปที่กรุงเทพ แต่ครั้งนี้เราจะไม่ได้โดยสารด้วยรถบัสนะครับ เราจะล่องเรือกับโดย Grand Pearl เรือสำราญที่ให้เราสัมผัสบรรยากาศของสองฝั่งเจ้าพระยา ภายในค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ และตกแต่งมาอย่างคลาสสิก มีให้เลือกทั้ง indoor และ outdoor สามารถเลือกนั่งได้ตามสบายนะครับ อ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ที่นี่ยังเสิร์ฟอาหารกลางวันแบบบุฟเฟ่ต์ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้ ข้าวผัด ต้มยำกุ้ง หมูแดดเดียวที่รสชาติเข้มข้นกำลังดี รวมไปถึงส้มตำและยังมีผลไม้ให้เลือกอย่างหลากหลายนะครับ รวมถึงยังมีขนมแบบไทยๆอย่างข้าวเหนียวมะม่วง ขนมชั้น ชาและกาแฟให้เราได้จิบระหว่างทางนะครับ ในระหว่างทางหากใครอิ่มแล้วสามารถเดินเล่นรอบๆ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณภายในเรือ หรือว่าบริเวณด่านฟ้าก็สามารถเดินไปได้เหมือนกันนะครับ ทางไกด์เองก็จะคอยแนะนำสถานที่สำคัญระหว่างทาง ตั้งแต่นนทบุรีไปจนถึงกรุงเทพสำหรับใครที่สนใจสามารถติดตามได้ในเพจทั้งเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียต่างๆ และที่สำคัญตอนนี้มีราคาพิเศษอย่าลืมไปติดตามกันนะครับ